สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามจากต่างประเทศนะครับ สถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มหรือว่าซีปรี ได้รายงานเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของตลาดอาวุธโลกระหว่างปี 2559 ถึง 2563 เนี่ยนะครับว่า สหรัฐยังคงเป็นประเทศผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ที่สุดในโลกโดยจำหน่ายให้กับ 96 ประเทศคิดเป็น 37% ของมูลค่าตลาดอาวุธโลกตลอดช่วง 5 ปี ดังกล่าวนะครับ ขณะที่เกือบครึ่งหนึ่งของอาวุธที่สหรัฐส่งออกนั้นเนี่ยมีจุดหมายปลายทางคือภูมิภาคตะวันออกกลางเนื่องจากมีซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศผู้นำอาวุธเข้ารายใหญ่ที่สุดของโลกในรอบ 5 ปีล่าสุดด้วยสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นถึง 61% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาระหว่างปี 2554 ถึงปี 2558 อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับพบว่าเอเชียและโอเชียเนียนั้นเป็นภูมิภาคซึ่งมีการนำเข้าอาวุธหนักมากที่สุดในโลกระหว่างปี 2559 ถึง 2563 คิดเป็นสัดส่วนเพิ่มขึ้นถึง 42% จากเมื่อ 5 ปีก่อนหน้านั้นมากกว่าสัดส่วนของตะวันออกกลางทั้งภูมิภาคซึ่งเพิ่มขึ้นแค่ 25% โดยมีอินเดีย ปากีสถาน จีน และก็เกาหลีใต้รวมถึงออสเตรเลียเป็นกลุ่มประเทศซึ่งนำเข้าอาวุธมากที่สุดในภูมิภาค อันหนึ่งเนี่ยนะครับรายงานของซีปรีระบุด้วยว่ายังเร็วเกินไปที่จะสรุปว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 บนโลกนี้ยังจะยืดเยื้อตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเนี่ยนะครับจะมีผลต่อตลาดอาวุธโลกมากเพียงใดเนื่องจากว่าแม้มีหลายประเทศทบทวนแผนการจัดซื้ออาวุธของตัวเอง แต่ก็ยังมีอีกหลายประเทศที่เดินหน้าสะสมอาวุธ อย่างเช่นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ซึ่งเพิ่งลงนามสั่งซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกา เป็นวงเงินสูงถึง 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยคุณผู้ชมอยู่ราวๆ 706,951 ล้านบาทด้วยกันซึ่งสินค้าที่สั่งซื้อ รวมถึงเครื่องบินขับไล่ F-35 ถึงจำนวน 50 ลำด้วยกันนี่เป็นความเคลื่อนไหวของตลาดอาวุธโลกที่น่าสนใจน่าติดตามนะครับเพราะว่า เรื่องของอาวุธนั้นแน่นอนครับว่าการนำไปสู่เรื่องของการเผชิญหน้า รวมถึงเรื่องของ การที่จะนำไปทำลายล้างซึ่งกันและกันนำมาซึ่งความสูญเสียนะครับแม้ว่าหลายประเทศก็บอกว่าเพื่อความมั่นคงเพื่อรักษาเสถียรภาพของตัวเองก็ตามแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับก็พบว่าประเทศที่ได้ประโยชน์จากการค้าอาวุธนั้นแน่นอนครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสหรัฐอเมริกาและตลาดใหญ่ยังคงเป็นตลาดในตะวันออกกลางซึ่งสหรัฐนั้นก็เข้าไปมีส่วนพัวพันเกี่ยวพันกับเรื่องของความขัดแย้งในภูมิภาคแห่งนี้ลูกค้ารายใหญ่ยังคงเป็นซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นประเทศที่เป็นพันธมิตรหลักของสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลางนี่แหละครับสิ่งที่เป็นความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในเช้าวันนี้ครับ